มิตรภาพดีๆน้อยคนจะรู้ นัท มีเรียได้คบอั้มอธิชาติ เพราะอดีตสามีเต๋าสมชาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เคยถูกเป็นข่าวโด่งดังสำหรับเต๋าสมชายและนัท มีเรีย ที่ต่างคนต่างมาจากค่ายเพลงที่เป็นคู่แข่งกัน แต่ได้ปลูกต้นรักจนนำไปสู่การแต่งงานทว่าเพียงไม่นานเต๋าและนัทก็มีอันต้องแยกจาก พร้อมกับที่ตอนนั้นนัทได้ออกอัลบั้มใหม่โปรโมทเพลงดังอย่างรักไม่ช่วยอะไร จนหลายคนมองว่าเพลงนี้แต่งให้กับการเลิกราของทั้งคู่ ที่รักกันมากเท่าไหร่ ปรับตัวไม่ได้สุดท้ายก็ต้องจบ และต้องบอกเลยว่าน้อยคนที่จะรู้ นัท มีเรียเคยได้เปิดใจพูดหมดเปลือกได้คบกับอั้มอธิชาติ เพราะอดีตสามีเต๋าสมชาย ซึ่งถ้าหากทุกคนจำได้ครั้งหนึ่งนัท มีเรียนั้น ได้เปิดใจกับรายการดังถึงสาเหตุการมาพบรักกับสามีพระเอกปากแดง อั้มอธิชาติ โดยนัท มีเรียได้ให้สัมภาษณ์ว่าจุดเริ่มต้นคือเราบังเอิญมาเจอกันที่งานบุญ ตอนนั้นคุณเต๋าสมชายบวช นัทก็ไปร่วมงาน คุณอั้มก็เป็นน้องรักของคุณเต๋า ก็เจอกันในงานบวช คุณเต๋าเป็นจุดเริ่มต้น และหลังจากนั้นก็ชวนกันไปทำบุญ ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่ชวนเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้อง เขาชวนกัน แล้วก็ไปทำบุญด้วยกัน ก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไป จนได้แต่งงาน จนใช้ชีวิตคู่จนถึงปัจจุบัน